Furious Rides Welcome กลับมาต้อนรับทุกคนอีกครั้งวันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับรถที่หลายคนรอกันมานาน รถที่ขึ้นชื่อเรื่องความแกร่งความทนทานความมั่นใจบนทุกสภาพถนนและที่สำคัญคือรุ่นใหม่ปี 2026 นี้มาพร้อมกับความหรูหราและเทคโนโลยีที่พัฒนาไปอีกขั้น นี่คือ 2026 Mitsubishi Pajero Sport รุ่นล่าสุดที่ถูกออกแบบให้พร้อมลุย พร้อมให้ความสบายและตอบโจทย์คนรักรถอเนกประสงค์อย่างแท้จริง เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมกันแบบละเอียด ทั้งภายในภายนอกสมรรถนะและราคาที่หลายคนอยากรู้กันมากที่สุด เมื่อเห็นรูปลักษณ์ภายนอกของ Pajero Sport 2026 สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความแข็งแรงและดีไซน์แบบสปอร์ตที่ชัดเจนขึ้นกว่าเดิม รถถูกปรับเส้นสายใหม่ให้ดูคมชัดและมีความทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้าใช้ไฟหน้า LED แบบใหม่ที่มีเส้นไฟ Daytime Running Light ที่โฉบเฉี่ยวเฉพาะตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ Dynamic Shield ถูกออกแบบให้ดุดันขึ้นพร้อมเสริมความปลอดภัยและความมั่นใจเวลาขับบนทางทุรกันดาร มุมมองด้านหน้าโดยรวมให้ความรู้สึกถึงความเป็น SUV เต็มตัวซ่อนความหรูหราแบบพรีเมียมไว้ในคราวเดียวกัน เมื่อมองไปที่ด้านข้างจะเห็นสัดส่วนที่สมดุลขึ้นช่วงล้อที่ยาวขึ้นเล็กน้อยช่วยให้รถดูนิ่งและมั่นคงขึ้นกว่ารุ่นก่อน มาพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่แบบใหม่ที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ต ส่วนเส้นคิ้วล้อและบันไดข้างดีไซน์ใหม่ก็ช่วยให้ภาพรวมดูลงตัวและแข็งแรงขึ้น สำหรับด้านท้าย Pajero Sport 2026 ใช้ดีไซน์ไฟท้าย LED แนวตั้งที่ปรับใหม่ให้สวยลงตัว ไม่ยาวจนโดดเกินไปเหมือนรุ่นก่อน ตัวกันชนท้ายถูกออกแบบให้หนาแน่นขึ้นและเพิ่มความปลอดภัยเวลาถอยหลัง รวมถึงติดตั้งเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยให้จอดง่ายขึ้นในทุกสถานการณ์ เมื่อเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกได้ทันทีว่าบรรยากาศภายในถูกออกแบบให้หรูหราและใช้งานได้จริงมากขึ้น วัสดุที่ใช้ภายในห้องโดยสารเป็นเกรดที่ดีกว่าเดิม เบาะหนังเกรดพรีเมียมนุ่มขึ้นและรองรับสรีระได้ดีกว่าเดิม เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะตามรุ่นที่เลือก พวงมาลัยดีไซน์ใหม่ให้ความหนานุ่มจับถนัดมือ พร้อมปุ่มควบคุมต่างๆที่เข้าถึงง่ายหน้าจอแสดงผลดิจิทัลเต็มระบบขนาดใหญ่แสดงข้อมูลการขับขี่แบบชัดเจน ทั้งโหมดการขับเคลื่อนระบบขับ4ล้อและข้อมูลการทำงานของรถแบบเรียลไทม์ ตรงกลางคอนโซลติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงระดับพรีเมียมที่ถูกปรับจูนใหม่ให้เสียงคมชัดและให้มิติที่ดีขึ้น ห้องโดยสารทั้งคันมีระบบปรับอากาศแบบ 3 โซน ทำให้ผู้โดยสารทุกแถวสามารถเลือกระดับความเย็นได้ตามต้องการ นอกจากนี้ Mitsubishi ยังให้ความสำคัญกับพื้นที่เก็บสัมภาระมากขึ้น เบาะแถว 2 และแถว 3 พับได้แบบราบ เพิ่มพื้นที่จัดของได้อย่างยืดหยุ่น เหมาะสำหรับออกทริปหรือใช้งานในชีวิตประจำวัน มาถึงเรื่องสมรรถนะ Pajero Sport 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตรที่ถูกปรับปรุงใหม่ให้มีกำลังมากขึ้นกว่าเดิม พร้อมแรงม้าที่สูงและแรงบิดที่ตอบสนองได้ทันใจ การออกตัวทำได้ดีการเร่งแซงมีความมั่นใจและประหยัดน้ำมันขึ้นด้วยเทคโนโลยีใหม่ ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและแม่นยำขึ้น ทำให้รถคันนี้ทั้งขับสนุกและขับนุ่มสบายในเวลาเดียวกัน ส่วนระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WDII ของ Mitsubishi ยังคงเป็นจุดเด่นสำคัญของ Pajero Sport ความสามารถในการลุยทางวิบากยังคงยอดเยี่ยม มีโหมดการขับขี่ให้เลือกตามสภาพถนน เช่น Gravel Mud Sand และ Snow ทำให้การขับบนเส้นทางลำบากเป็นเรื่องง่ายสำหรับรถคันนี้ ช่วงล่างถูกปรับใหม่ให้เกาะถนนมากขึ้น มีความมั่นคงเวลาขับความเร็วสูง แอร์และก็ยังให้ความนุ่มนวลเวลาขับในเมืองหรือทางที่ไม่เรียบ มั่นใจได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง ในส่วนของความปลอดภัย Mitsubishi Pajero Sport 2026 มาพร้อมระบบความปลอดภัยที่ครบครัน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนกล้อง 360 องศา และระบบตรวจจับคนเดินถนนเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยขึ้น และลดความเสี่ยงของอุบัติเหตุได้มากขึ้น หลายคนอยากรู้เรื่องราคา Pajero Sport 2026 ราคาเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 1.3 ล้านถึง 1.7 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ถ้าต้องการระบบขับเคลื่อน 4 ล้อและเทคโนโลยีเต็มชุด ราคาจะสูงขึ้นตามแต่โดยรวมถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งความทนทานสมรรถนะที่ดีเยี่ยม และดีไซน์ที่สวยลงตัวขึ้นกว่าเดิม ใครที่กำลังมองหา SUV ที่พร้อมลุยสมบุกสมบัน และใช้งานได้ดีทั้งในเมือง และนอกเมือง Pajero Sport 2026 เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามถ้าคุณกำลังมองหารถที่มีความครบเครื่องทั้งแรง ลุยได้นั่งสบาย ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง และยังมีดีไซน์ที่ดูทันสมัย Pajero Sport รุ่นใหม่นี้ ตอบโจทย์แทบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคนชอบ เที่ยว หรือคนที่ต้องเดินทางไกลบ่อยๆ รถคันนี้ พร้อมให้ประสบการณ์การขับขี่ที่มั่นใจ และสนุกในทุกสถานการณ์ Furious Rides ขอฝากทุกคนไว้ด้วยว่า หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถรุ่นใหม่ที่เรานำมาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ